ฟังฟังแล้วหนูนึกถึงแม่หนูหนูก็เลยเอาไปเผื่อหนึ่งกระปุก หนูกลับไปปุ๊บหนูเห็นสภาพแม่นะคะแม้แต่ลุกขึ้นนั่งก็ไม่ไหวเสียงพูดก็ไม่มีนะคะแต่แม่ยังรักษาในทางด้าน แบบหมอโบราณอยู่ค่ะ คือยาสมุนไพรค่ะ แล้วแล้วกระเพาะอุดตันไปรักษากับสมุนไพรมันเข้ากันไหมคะไม่เข้ากันแต่คนบ้านนอกเขาเชื่อว่าเป็นคนทำคุณไสย
อืม
เขาเชื่อแบบนี้ค่ะที่แม่เป็นอยู่เนี่ย หนูกลับไปปุ๊บหนูดูแล้วไม่ใช่ละแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาแม่นะ แล้วก็ทีนี้คืออิสุวะรู้จักไหมครับอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อาชีวะ
อาหารเสริมค่ะ
อ่า
อีกตัวหนึ่ง แม่กินเรียงกันเป็นตั้งเลยค่ะแต่ก็ไม่สามารถช่วยแม่ได้
อืม
สุก็เลยบอกหมอหมอโบราณหมอบ้านบอกว่าลุงหยุดรักษาแม่ตรงนี้ก่อนเลยสุจะให้กินแค่โปรตีนตัวเดียวเพราะว่าสุอยากพิสูจน์โปรตีนด้วยในวันนั้นอ่ะสุเป็นคนนักขายอยู่แล้วนะคะใครขายโปรตีนแล้วแต่ว่าแม่บอกแม่ก็ไม่เคยกินแม่บอกว่าแม่ทิ้งไปแล้วชาแม่ไม่เหมือนเรา
อืม อืม
ก็เลย ทีนี้ก็เลยบอกว่าทุกคน สุจะเป็นคนรับผิดชอบเองสุให้โปรตีน สุชงให้แม่ตอนแรกแค่ช้อนเดียวค่ะ แก้วเดียวเพราะว่าแม่ไม่ได้กินอะไรกลัวว่ามันจะผิดอาหารแล้วมันจะ อันนี้ออกมามันจะออกมาใช่ไหมคะก็เลยสุก็เลยชงให้แม่หนึ่งแก้วแต่ครั้งแรกที่แม่ดื่มแม่อ้วกออกมาเลย แม่อ้วกเพราะว่ามันไม่ได้รับอาหารแล้วไงอาการของเขาอะ แต่ก็คือถึงแม้ว่าเขาจะอ้วกออกมานะ เขาอยู่อีกสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อกี้นี่เอาอะไรให้แม่กินเขาบอกแบบนี้เนาะรสชาติมันถูกปากไง ก็บอกว่าเนี่ยโปรตีนที่อ่าที่บริษัทของหนูทำอ่ะแม่ก็เลยบอกแบบนี้เนาะก็ลองเอามาให้แม่ดูว่าแม่จะชอบไหม งั้นลองชงให้แม่อีกแก้วหนึ่งสิเขาพูดแบบนี้เนาะ
อืม
เราพอชงให้อีกแก้วหนึ่งเขาดื่มหมดเลยค่ะ คือคนที่เฝ้าไข้แม่บอกว่าแม่เธอนี่ไม่เคยหลับเลยฉันนี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหลายวันแล้วบ่นกับหนูไงหนูว่าโอเคนะไม่ต้องดูละวันนี้หนูจะดูแลเองหนูกลับมาแล้วกลับมาทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายเนาะจะทำให้ดีที่สุดเนาะ
อืม
หนูให้แม่ดื่มอีกแก้วหนึ่งแล้วก็แม่ทั้งคืนแม่ไม่รบกวนหนูเลยแม่หลับทั้งคืนเลย
อืม
แม่หลับทั้งคืนแล้วแม่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วเขาลุกขึ้นมานั่งหนูก็ตกใจนะปกติไม่เคยนั่งไง
อืม
หนูก็เลยบอกว่าแม่เป็นยังไงบ้างหนูก็บอกแม่เนาะ แม่บอกว่าดี วันนี้พาแม่ไปหาหมอเลยได้ไหมเขาอยากไปเติมน้ำเกลือละตอนแรกเขาปฏิเสธทุกอย่างเขาจะนอนตายแบบนี้
อืม
ก็ก็เลย ได้สิแม่ได้เพราะว่าใครชวนก็ไม่ไปไงเราก็ดีใจที่แม่จะไปอ่ะแล้วก็แสดงว่าโปรตีนของเราอ่ะมันดีใช่ไหมคะ หนูก็เลยอ่าน่าจะปรึกษากับพี่ปรับตลอดเวลาเลยอยู่ตรงนั้นอ่ะ ในโปรตีนของเราอ่ะมันมีตัวหนึ่งที่ทำให้หลับลึกก็คือหนูไปอ่านดูเจอใบโหระพาก็ใช่เม็ดทานตะวันก็ใช่จริงไหมคะ
อืมค่ะ
นั่นแหละค่ะที่มันทำให้แม่หลับลึก จากคนที่ไม่หลับคือหนึ่งไม่ได้ทานอะไร หลับไม่ได้ปวดแสบปวดร้อนค่ะปวดแสบปวดร้อนในท้องเพราะว่าในกระเพาะของแม่มีแต่แผล หลังจากที่เราเอ็กซเรย์นะคะ
อืม
แล้วทีเนี้ยที่ทำให้แม่หลับได้คือไอตัวโปรตีนแล้วก็ที่ทำให้แม่หายปวดแสบปวดร้อนคือโปรตีนเขาเขาค่อยๆไปเคลือบใช่ค่ะ
อืมโปรตีนมันช่วยซ่อมแซม
หลังจากนั้น <coughs> พาแม่ไปเติมน้ำเกลือ
อืม
หมอบอกว่าแม่เธอไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยถ้าผ่าตัดแล้วหายเลย
อืม
โหหนูนี่แบบดีใจอ่ะ
อืม
แม่แม่ผ่าตัดแล้วแม่จะหายเลยนะแม่ก็กลัวไม่กล้าผ่าตัดหนูต้องใช้ไม้แข็งแล้วก็ไม้อ่อนคู่กันหนูบอกว่าหนูกลับมานี่หนูเสียเวลามากนะแม่ แต่หนูด้วยความที่หนูรักแม่หนูกลับมาดูแลด้วยตัวเองแต่ถ้ามันมีโอกาสทำไมแม่มีชีวิตทำไมแม่ไม่ให้โอกาสหนูหนูหนูก็พูดกับแม่แบบนี้เลยแล้วแม่ก็บอกแม่กลัวมีดผ่าตัดแม่การผ่าตัดไม่ได้น่ากลัวหนูเล่าเรื่องธรรมทานให้ฟังบอลุงผ่าตัดแม่ของบอลุงอายุแปดสิบกว่าเขาผ่าตัดเขากินโปรตีนนี่แล้วเขาแข็งแรงนะแม่ หนูก็ขอร้องแม่นานมากว่าแม่จะยอม แล้วก็หมอบอกว่าก่อนที่จะผ่าตัดต้องมีแรงก่อนนะหนูให้ดื่มโปรตีนอย่างเดียวแม่ไม่ได้กินข้าวเลยนะคะสี่วัน
อืม
แล้วแม่ก็เลยเตรียมตัวผ่าตัดได้
อืม
หนูเตรียมตัว
อืม
อืมสี่วันเอง
ว่า ก่อนที่ก่อนที่จะผ่าผ่าตัดเสร็จหนูคิดว่าต้องนอนโรงพยาบาลสักสิบวันหรือสิบห้าวันเพราะแม่เป็นคนที่อ่าไม่แข็งแรงเลยค่ะแม่หนูป่วยตั้งแต่หนูเด็กจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม
หนูก็เลยอ่าคิดว่าแบบนั้นแต่ปรากฏว่าพลิกค่ะ เตรียมเลือดไม่ได้ใช้เลือด
อืม
คือหมอบอกว่าแม่เธอแข็งแรงมากนะ ไม่เป็นอะไรเลยสีหน้าไม่ซีดเลยสีหน้ามีสีสันสวยมาก แล้วก็ทีนี้อยู่โรงพยาบาลสี่วันหมอบอกว่ากลับบ้านได้ค่ะ
อืม
ก่อนที่แม่ผ่าตัดออกมาเสร็จอ่ะหนูถามหมอว่าหมอแม่กินอะไรได้บ้างแบบเช่นโปรตีนกินได้ไหมอะไรที่เป็นน้ำกินได้หมดเลยหมอบอกแบบนี้
เดี๋ยวเข้าไลน์ส่งไลน์ได้
อืมอืม
แม่อยากกินอะไรกินได้หมดเลยหมอแบบนี้หนูก็เลย
เขาเป็นอะไรผ่าตัด
ไส้อ่า
อ๋อไส้ตัน
ลำไส้ตัน
อื
ไอ
ม
ไอกระเพาะตันค่ะกระเพาะตันต้องผ่าออกไปครึ่งนึงเลยนะคะ
อืม อื
กระเพาะค่ะเราต้องเย็บเข้าไปใหม่
ม อื
นะคะ
ม
นั่นแหละหมอบอกว่ากินอะไรกินได้หนูดีใจคืออันดับแรกมื้อแรกที่หนูให้แม่กินคือโปรตีนและทุกๆวันหนูให้แม่กินโปรตีน
อืม อืม
สุดยอดมาก
นี่ก็เลยจ้ะ
ค่ะ แล้วก็ได้กลับบ้านเร็วแค่นั้นเอง
สุดยอดมากเลยนะครับขอบคุณน้องมาสูด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องมาสุเนาะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เล่าแล้วมันอินมันอยู่ในส